ฮือฮา นักร้องสาวสุ่มคบแฟนเด็ก 9 ปี ไม่มีใครรู้ ล่าสุดวางแผนเตรียมวิวาห์ เป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับกระแต อาร์สยาม โดยล่าสุดเธอได้ไปออกรายการเจ๊คิ้มกิมรอบวงของนักร้องดีว่าเจนิเฟอร์คิ้มในอินสตาแกรมได้โพสต์คลิปทีเซอร์สั้นๆ ซึ่งกระแตเธอได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คบแฟนมา 9 ปี ไม่เคยบอกใครเลย ส่วนตัวแล้วชอบกินเด็ก ความประทับใจที่มีต่อเขาคือเขาไปลูบฆ้องที่วัด ตอนนี้เตรียมวางแผนจะแต่งงานแล้วใกล้ๆ เอาเป็นว่าหนุ่มรุ่นน้องคนนั้นจะเป็นใครต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า